The Hunters
The Hunter
พี่นอสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ
อีกครับผมวันนี้พี่นอเรามาคุยกันเรื่องดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้
อืม ครับ
ก็คือเรื่องของขั้นตอนการสมัครงานในบริษัทชั้นนำ
อืมชั้นนำอ่า
นะครับมันมีขั้นตอนของมันอยู่พี่นอ
ครับ
ก่อนสมัครงานพี่นอต้องมีอะไร
ต้องมี resume ครับ
มี resume นะครับเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง resume ที่ไม่ดีมาแล้ว
ใช่
ลองไปรีวิวกันดู
ครับเพราะเรซูเม่เนี่ยสำคัญมากพี่หนุ่มเป็นด่านแรกที่จะเปิดประตูให้เราเข้าไปสู่การสัมภาษณ์ได้เลย
นะ ครับ ถูกต้อง ถูกต้องพอเรามี
อืม
resume ปุ๊บนะครับพร้อมแล้ว
อืมสมัครยังไงที่พี่หนุ่มทีนี้เราสมัครงานยังไงได้บ้างปัจจุบัน
ครับคราวนี้เราก็ต้องไปดูในแง่ของ job site
ครับ
สมัยนี้มี job site เกี่ยวกับสมัครงานหลายอันนะครับที่ทางบริษัทชั้นนำเนี่ยเขาจะไปแปะตำแหน่งงานเอาไว้
อืม ครับ
นะครับหรือผ่านทาง LinkedIn
อืม
ก็เป็นอีกอันหนึ่งตัว choice หนึ่งที่สมัยนี้เกิดขึ้นนะครับอันสุดท้ายคือสมัครผ่าน
ครับ
Recruiter
อ่าผ่านทาง Recruiter เหมือนอย่างทางเรา
นะครับคือ ใช่ บริษัทจัดหางานนะครับซึ่งเขาก็จะเป็นคนมาคุยรายละเอียดงานให้ฟัง
ครับ อืม
สมัครไปแล้วปุ๊บเกิดอะไรขึ้นพี่นอ
สมัครไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้ก็ต้องเป็นรอ
ครับ รอครับรออย่างเดียวเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเวลาบางที่เร็วบางที่ช้าเพราะว่าพอเราส่ง
อ่ารอ อืม
resume ไปปุ๊บเนี่ยทาง HR ส่วนใหญ่จะส่งต่อให้ทาง
ครับ
Line Manager
อ่าเขาก็จะใช้เวลานะดูเลือกว่าคนที่เป็น
ครับ
shortlist candidate ที่เขาจะเรียกมาสัมภาษณ์เนี่ย
ถูกต้อง
อืม
นะครับแล้วเขาไม่ได้เรียก shortlist คนเดียว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย resume สำคัญตอนนี้มากมากๆเลยถ้าของเราไม่ดีปัดตกทันที
อืม ใช่
นะครับพอเขาบอกว่าโอเคเรียกเรามาสัมภาษณ์
ครับ
เขาติดต่อเรานะครับผ่านเบอร์โทรศัพท์ผ่านอีเมลที่อยู่ใน
อืม ใช่
resume
ครับโทรมากี่โมงบ้างพี่หนุ่ม
ได้ทุกเวลา
ได้ทุกเวลาใช่ไหม
สมัยนี้นะครับไม่มีทำงาน8ครึ่ง5ครึ่งอีกแล้วนะครับเช้าบางคนมาถึง7โมงครึ่งโทรเลยก็มี
ครับ ครับ อืม
นะครับเที่ยงก็มีทุ่ม2ทุ่มก็มี
โอ้โหโทรมา7 โมงยังไม่ตื่นทำไงพี่หนุ่ม
ยังไม่ตื่นก็ฮัลโหล
ครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมรับนะฮะโทรมาเนี่ย
<laughs> นะครับ ครับ
โทรมาปั๊บต้องมีเสียงสองเลยอ่า
ใช่พร้อมเลยที่จะคุยกับเขานะครับเบอร์แปลกโทรมาเบอร์02โทรมา
พร้อมเลย ครับ
รับได้สมัยนี้ไม่จำเป็นต้อง02อย่างเดียวนะพี่นอเบอร์
ครับ
HR หลายคนใช้เบอร์มือถือแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในช่วงสมัครงานเตรียมเลยครับเบอร์ไหนโทรมารับไปก่อน
อืม
นะครับพอโทรมาปุ๊บ ทาง HR โทรมาเข้ามาแจ้งรายละเอียดอะไรบ้างพี่นอ
ครับเขาก็จะแจ้งหลักๆก็คือวันที่ไปสัมภาษณ์เนาะ
โอเค
วันเวลาที่สัมภาษณ์ทีนี้เนี่ยช่วงที่ HR โทรมาเราควรต้องถามอะไรเขามั่งฮะ
โอ้ถามได้ทุกเรื่องเลย
อืม
นะครับถ้าเราเป็นคนทำการบ้านมาก่อนนะครับเราจะมีคำถาม
อืม อืม
เช่นนะครับไปสัมภาษณ์วันไหนเวลาไหน
อืม
นะครับสถานที่สัมภาษณ์อยู่ที่ไหนนะครับไปเจอใครบ้าง
อยู่ที่ไหน ไปเจอใครบ้างสำคัญมากครับ
นะครับไปเจอ Line Manager ใครบ้างเป็นคนไทยเป็นคนต่างชาติเราจะได้เตรียมว่าเราต้องสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับ
ต้องมีทำข้อสอบไหมทำข้อสอบอะไรบ้างจะได้เตรียมตัวได้ถูก
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับเราจะได้เตรียมตัวเรื่องของเวลาด้วย
อืม
ว่าเราต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ครับ
นะครับคราวนี้พอสัมภาษณ์ปุ๊บส่วนใหญ่บริษัทชั้นนำพี่นอ
อืม
ไม่สัมภาษณ์รอบเดียว
ใช่
นะครับกี่รอบล่ะ
โอ้โห
โอ้หลายรอบนะครับแล้วแต่ตำแหน่ง
หลายรอบเลยฮะ แล้ว
แล้วแต่ความอาวุโสของตำแหน่งนั้นๆนะครับถ้าเราเป็นเด็กจบใหม่ผมไม่ค่อยเห็นรอบเดียวจบ
อาวุโส ใช่ ใช่
นะครับ
เพราะบริษัทชั้นนำเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าจะให้ manager เนาะหลายๆคนมาสัมภาษณ์พร้อมกันวันเดียวเนี่ยยากพี่หนุ่ม
ครับ ยากใช่เขาก็ต้องมีการจัดสัมภาษณ์เป็นรอบๆนะครับแล้วก็คัดสกรีนเป็นรอบๆยิ่งถ้าผู้สมัครอาวุโสนะโอ้ยผมเห็นหลายรอบมากคุยทั้งเมืองไทยเสร็จนะครับยังไม่พอต้องให้เมืองนอกคุยด้วย
ใช่ ครับ ครับ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมตัว
ครับ
นะครับสัมภาษณ์เสร็จครบทุกรอบทำข้อสอบเสร็จหมดแล้ว
อืม
ยังไงต่อพี่หนอ
รอเหมือนเดิมครับ
<laughs> ตอนนี้คือรอรอนะฮะรอเหมือนเดิมรอให้เขาแจ้งกลับเรามานะครับเขาก็ใช้เวลาพิจารณาในการว่าแคนดิเดตคนไหนผู้สมัครคนไหนใช่ที่สุด
<laughs> ครับ ใช่
นะครับพอถ้าเขาโทรมานะครับวันนั้นแหละ Big Day
Big Day เป็น
Big Day
ถ้าเราเป็นFinal
นะครับ
Candidate ที่เขา offer เขาก็จะโทรมาคุยเรื่องตัวเลข
ใช่ อ่า
วันเริ่มงานใช่ไหมครับตกลงคุยกันโอเคเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับ
มี process อะไรต่อพี่หนุ่ม
อ่าต่อไปถ้าเราโอเคเรื่องตัวเลขที่เขา offer มานะครับเรื่องของวันเริ่มงานที่เขา
อืม ครับ
offer มา
อืม
ต่อไปคือเซ็นสัญญา
เซ็นสัญญาใช่
นะครับทุกบริษัทขององค์กรชั้นนำต้องมีเซ็นสัญญาจ้าง
ครับแต่หลายๆบริษัทนะพี่หนุ่ม
นะครับ ครับ
ก่อนเซ็นสัญญาเนี่ยเขาต้องมีทำ
อ่า
reference check
ใช่นะครับทำ reference check คือตรวจสอบว่าทั้งประวัติการศึกษา
อืม
ทั้งถ้าคนเคยทำงานเนาะ
ครับ
ที่ทำงานเก่าเป็นยังไงบ้างนะครับทำ
อืม
reference check เสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าทุกอย่างผ่านหมดเนาะ
ทานหมดอืม
นะครับแล้วก็บางที่ก่อนเซ็นสัญญาตรวจสุขภาพด้วยนะครับถ้าสุขภาพเราผ่านหมดนะครับก็ได้เลยเซ็นสัญญานะครับแต่ว่าบางที่เขาก็ทำ
อืม ได้เลยนัดเซ็นสัญญา
reference check และตรวจสุขภาพหลังเซ็นสัญญาก็มี
ก็มีใช่
นะครับเพราะฉะนั้นคือแล้วแต่ขั้นตอนของบริษัทไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับพอเซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับพวกเราก็คือ เตรียมตัว
เตรียมตัวรอเริ่มงาน
รอเริ่มงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าจบขั้นตอนของการสมัครงานในบริษัทชั้นนำ
อ่า ครับ
นะครับ